หืม หัวหน้าเหรอ ดีเลย
อืม เอ๊ะ ใครส่งข้อความมาเนี่ย เจ้าอาร์ต หัวหน้าครับผมรบกวนยืมเงิน20,000ได้ไหมครับ พอดีบัญชีผมมีปัญหาครับ ทำธุรกรรมไม่ได้ หัวหน้าโอนมาบัญชีนี้นะครับ เป็นบัญชีของญาติผมเอง เอ๊ะ ปกติอาร์ตไม่ชอบยืมเงินใครนี่ อืม แต่เอ๊ะ น่าจะมีปัญหาจริงๆอะเนาะ อืม โอเค
โทรหายายน้ำว้าหน่อย ฮัลโหลยายน้ำว้า ยอดเงินเข้าแล้วนะ เดี๋ยวเรามาเจอกันที่ตู้ ATM นะ โอเคจ้ะ
โอ๊ยแกฉันมาละ
อืม อ่ะเนี่ยเงินแก
อุ๊ยขอบใจแกมากนะ ที่ให้ฉันยืมเลขบัญชีอะ รบกวนแกเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกก็แกบอกว่าบัญชีแกมีปัญหาไม่ใช่หรอว่าแต่ลูกหนี้ที่โอนเงินมาใช้หนี้แกอะเขาเป็นใครอ่ะชื่อไม่คุ้นเลยแล้วแกไปรู้จักได้ไงอ่ะแล้วทำไมแกถึงให้เขายืมเงินไปตั้ง20,000อ่ะ
เออ เฮ้ยเออน่าแกไม่รู้จักหรอกพอดีว่าเขาเป็นเพื่อนของแฟนฉันอะ
อ๋อเออแบบนั้นนี่เอง
ยังไงก็ เดี๋ยวฉันไปก่อนนะขอบใจแกมาก
โอเค บาย
นี่คุณ ไปไหนมา
อ๋อฉันออกไปเดินเล่นข้างนอกมานะคะ
เออ คุณเห็นมือถือผมไหมอ่ะหายไปไหนก็ไม่รู้ ช่วยโทรหาหน่อยสิ
คุณ ลืมไว้แถวนี้หรือเปล่าคะ
ไม่นะ ผมจำได้ว่าผมถือเข้าไปในห้องนั่งเล่นด้วยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันช่วยหานะคะเผื่อคุณวางไว้แถวเนี้ย
อยู่ไหนวะ โอ้ย อยู่ไหนวะ
อ๋อเจอแล้วค่ะ คุณวางไว้อยู่ตรงแจกันนะคะ
แปลกจังอ่ะ ปกติผมไม่เคยลืมโทรศัพท์ไว้ที่อื่นเลยนะ
คุณคง ทำงานหนักจนเบลอๆมั้งคะ
อืมเหรอครับ
งั้นเดี๋ยวฉันขึ้นข้างบนก่อนนะคะ
อยู่ตรงนั้นได้ไงวะ หัวหน้าครับนี่ครับเอกสารการประชุมเดือนที่แล้ว
อืม ขอบใจนะ
หัวหน้าครับพอดีว่าผมจะออกไปซื้อกาแฟข้างนอกอ่ะหัวหน้าเอาอะไรไหมครับ
เช้าวันจันทร์แบบเนี้ยอยากได้กาแฟสักแก้วเหมือนกันนะ
หัวหน้าเอาอะไรดีครับเดี๋ยวผมซื้อมาฝาก
อ่าอย่างนั้นเอาอเมริกาโน่แก้วหนึ่งแล้วกันรอแป๊บเดี๋ยวฉันหยิบเงินให้
หัวหน้าครับ ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมโอนจ่ายเงินให้ก่อนก็ได้ครับ
อ้าวบัญชีใช้ได้แล้วเหรอ
ก็ใช้ได้ปกตินี่ครับ หัวหน้าถามแบบนั้นทำไมครับ
อ้าวก็เมื่อวานเธอบอกว่าบัญชีเธอมีปัญหานี่
ผมบอกหัวหน้าตอนไหนครับเมื่อวานวันอาทิตย์นี่ครับ
ก็เมื่อวานเธอเป็นคนทักไลน์มายืมเงินฉันนี่บอกว่าบัญชีมีปัญหา
ฮะ ผมทักหาหัวหน้า หัวหน้าก็รู้นี่ครับว่าผมไม่ชอบยืมเงินใครอ่ะ
อืมฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแต่ว่าฉันเห็นว่าเป็นเธออ่ะฉันก็เลยให้ยืมไปเอ๊ะเดี๋ยวนะ เธอไม่ได้แกล้งลืมนะอาร์ต
ผมเปล่านะครับหัวหน้า อะไรกันเนี่ยครับผมงงไปหมดแล้ว
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงอ่ะก็เนี่ยหลักฐานที่เธอส่งแชทมาให้ฉันเนี่ย
เฮ้ย ผมไม่ได้ส่งไปนะครับ แล้วนี่บัญชีใครเนี่ย ผมไม่เห็นรู้จักเลย
ตายละแล้วฉันโอนเงินให้ใครเนี่ยเฮ้ยหรือว่ามือถือ ของอาร์ตเนี่ยโดนแฮ็กอ่ะ
ไม่มีทางเป็นไปได้นะครับหัวหน้าเพราะว่ามือถือของผมเนี่ยตั้งรหัสไว้ยากมากมีแค่ผมกับแฟนที่รู้ ไม่น่าโดนแฮ็กแน่นอนครับ
อ้าวเฮ้ย
น้ำว้าเหรอ เหนื่อยวะ
อ๋อเจอแล้วค่ะ คุณวางไว้อยู่ตรงแจกันนะคะ
แปลกจังอะ ปกติผมไม่เคยลืมโทรศัพท์ไว้ที่อื่นเลยนะ
คุณคง ทำงานหนักจนเบลอๆมั้งคะ
น้ำว้า
อาร์ต ทำไมคุณกลับมาเร็วจังคะ
คุณเอาเงินมาจากไหนไปซื้อของพวกนี้
ก็เงินที่คุณให้ฉันมาไงคะ
โกหก ผมไม่เคยให้เงินคุณเยอะขนาดนี้ ของพวกนี้แพงๆทั้งนั้นน่ะคุณเอาเงินมาจากไหน
คือว่า ก็เงินเก็บของฉันไง
คุณเลิกโกหกได้ไหม เงินเนี่ยเป็นของหัวหน้าผมใช่ไหม
คุณพูดอะไรอ่ะ ฉันไม่รู้เรื่องนะคะ
คุณจะไม่รู้เรื่องได้ไง หัวหน้าบอกผมว่าเมื่อวานเนี่ยผมส่งข้อความไปยืมเงินเขาอะ โทรศัพท์ผมก็มีแต่คุณเท่านั้นที่รู้จักรหัสอะ ถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะเป็นใคร
นี่อาร์ตฉันไม่ได้ทำนะคะโทรศัพท์คุณโดนแฮ็กหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ คุณอย่ามาโทษฉันนะหลักฐานก็ไม่มี คุณจะมากล่าวหากันแบบนี้ไม่ได้นะคะ
ทำไมจะไม่มีหลักฐานล่ะ
ขอโทษนะครับ คุณใช่คุณแอนชนิดาพรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะคุณตำรวจ เฮ้ยเดี๋ยวค่ะคุณตำรวจนี่คุณตำรวจจับฉันทำไมคะเนี่ย
จับเลยค่ะ เธอเองใช่ไหมที่เป็นคนหลอกให้ฉันโอนเงินให้เธอ20,000เมื่อวานเนี้ย
เงิน20,000อะไรคะ ฉันไม่ได้หลอกใครนะคะ
จะไม่หลอกได้ยังไงอ่ะก็ฉันน่ะเป็นคนโอนเงิน20,000ให้เธออ่ะ
เดี๋ยวนะคะ เงินนั่นน่ะ เพื่อนฉันมันบอกว่าลูกหนี้มันโอนมาใช้เงินคืน แล้วมันก็ใช้บัญชีฉัน เพราะบอกว่าบัญชีมันเนี่ยมีปัญหา
เพื่อนเธอชื่ออะไร
ชื่อน้ำว้าค่ะ
เพื่อนเธออ่ะบอกว่าเธอโกหกว่าฉันอ่ะเป็นลูกหนี้ แล้วก็ให้เขาโอนเงินเข้าบัญชีเขาเนี่ย อ้างว่าเธอมีปัญหาเรื่องบัญชี แล้วก็ให้เขากดเงินสดให้เธอใช่ไหม
จริงเหรอครับ น้ำว้า นี่คุณหลอกทุกคนเลยเหรอ คุณหลอกผม หลอกหัวหน้าผม หลอกแม้กระทั่งเพื่อนตัวเอง ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้
อาร์ตฉันขอโทษฉันไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจ สิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยเรียกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอครับ คุณเอาเงินคืนมา ผมจะเอาไปคืนหัวหน้าผม
เงินนั่น ฉัน ใช้หมดแล้วค่ะ
น้ำว้า สิ่งที่คุณทำลงไปเนี่ยมันไม่ต่างอะไรกับพวกมิจฉาชีพเลยนะครับ พวกเราสามารถแจ้งตำรวจจับคุณได้นะ
อาร์ต ฉันผิดไปแล้วอ่ะอย่าแจ้งตำรวจจับเลยนะ เราเป็นแฟนกันไม่ใช่หรอคุณไม่รักฉันหรอคะ
แล้วทำไมตอนที่คุณทำอ่ะทำไมคุณถึงไม่คิดก่อนล่ะ นี่เหรอคนที่เป็นแฟนกัน นี่เหรอคนที่เชื่อใจกันอ่ะเขาทำกันแบบนี้เหรอ
อาร์ต ฉันผิดไปแล้วอ่ะ คุณคะ ฉันขอโทษนะคะ อย่าแจ้งความจับฉันเลยนะ ฉันขอร้องอ่ะ
อ่ะเรื่องเนี้ย ฉันเห็นแก่อาร์ตละกัน จะไม่แจ้งตำรวจมาจับเธอ แต่เอาเป็นว่าให้อาร์ตเป็นคนตัดสินใจเองละกันว่าจะเอายังไง
หัวหน้าครับ เงินหัวหน้าผมจะหามาคืนให้เร็วที่สุดนะครับ ส่วนคุณน่ะ เงิน20,000ผมไม่เอาคืนหรอกนะ ถือว่าผมทำทานก็แล้วกัน
จริงเหรอคะอาร์ต ขอบคุณนะคะที่คุณให้อภัยฉันน่ะ
แต่คุณต้องออกไปจากชีวิตผม ตอนนี้เดี๋ยวนี้
หมายความว่าไงคะอาร์ต
เราเลิกกันเถอะนะน้ำว้า คุณทำแบบนี้กับผมอ่ะ ผมทนคบกับคุณต่อไม่ได้จริงๆอ่ะ
อาร์ตไม่นะฉันขอโทษ
หัวหน้าครับ ไปเถอะครับเดี๋ยวผมไปส่ง
อาร์ตไม่นะอาร์ตฉันขอโทษ อาร์ต แอน ฉันขอโทษนะแก
แกไม่ต้องมาขอโทษฉันเลย ฉันผิดหวังในตัวแกมากเลยนะน้ำว้า ฉันไม่น่าคบแกเป็นเพื่อนเลย
แอน แอนเดี๋ยวก่อน ทุกคน อย่าทิ้งฉันไปสิ ฉันขอโทษ คุณบิวคะ ฉันว่าคุณบิวสวยมากแล้วค่ะ คุณบิวรีบไปที่งานดีกว่านะคะ เดี๋ยวเจ้าบ่าวจะรอนานค่ะ ค่ะเชิญค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวก็รู้ว่าเจ้าบ่าวจะรักมากกว่าเดิมหรือว่าถีบหัวส่ง
ฮัลโหลเพื่อนรัก
แก นี่แกไปทำอะไรมาเนี่ย
ทำไม ฉันเนี่ยสวยจนแกตะลึงเลยใช่ปะล่ะ
สวยยังกับผีอะไรล่ะ โอ๊ยอกอีแป้นจะแตก
เอ้าทำไมอ่ะก็ชุดเนี้ยเราไปเลือกด้วยกันแกยังบอกอยู่เลยว่าฉันเนี่ยใส่สวยมาก
ตอนนั้นมันสวยแต่ตอนนี้ไม่สวยแล้วไงแกแต่งตัวเสร็จเนี่ยแกไม่ได้เช็คกระจกก่อนเลยหรือยังไง อ่ะส่องดูซะแบบนี้มันเรียกว่าสวยไหม
ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ
นี่แกไม่ได้ตั้งใจจะแต่งแบบนี้ใช่ไหม
ใครมันจะบ้าเอาสีมาพ่นใส่ตัวเองแบบนี้อะแก ลูกฉันจะทำยังไงดีอะ แกช่วยฉันคิดหน่อยดิ งานแต่งฉันวันนี้จะล่มไม่ได้นะแกฉันอยากแต่งงานนะฉันอยากแต่งงานนะแก
เออหยุดแหกปากก่อนนะแกตอนนี้ฉันต้องใช้สมองมันก็ใกล้ถึงเวลางานแล้วด้วยเนี่ย ยังไงก็ต้องหาชุดสีขาวให้แกให้ได้อะแต่แกรีบไปรอในห้องแต่งตัวก่อนเลยเดี๋ยวฉันรีบตามแกไป
แกอย่าทิ้งฉันนะ
ฉันไม่ทิ้งแกหรอก เอาไงดีวะเนี่ย เอาไงดีวะ โอ๊ย ตายแล้วเหลือเวลาอีก5 นาทีเนี่ยแล้วจะเอาชุดที่ไหนให้เพื่อนเปลี่ยนเนี่ย โอ๊ยก้ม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  แม่เจ้า อี โสโครก แย่ เหม็น เอาวะ ดีกว่ามีชุดใส่
แกเก่งมากเลยอ่ะ ดูสิ
แต่มันมีกลิ่นนะแก
ไม่เป็นไร เฮ้ยมันขาดอ่ะ
เออ เอานะ ชุดขาดนิดเดียวแต่ก็ดีกว่าใส่ชุดเปื้อนออกไปรับแขกนะแก
ก็จริงอ่ะ
แกรีบเปลี่ยนชุดเลยนะเดี๋ยวฉันจะออกไปรอข้างนอกนะแก รีบๆเลยนะแก เร็วๆนะแก
เออรู้แล้วนะ
เฮ้ย หน้าคุณ
ตายนางบิวทำไมแกไม่ล้างหน้าล่ะ
บิวนี่มาอะไรกันเนี่ยคุณใส่ชุดอะไรของคุณ นี่คุณอยากแต่งงานกับผมจริงๆหรือเปล่าเนี่ยทำไมคุณทำกับผมแบบนี้
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคุณเบคือบิวโดนแกล้งอะค่ะ ใครก็ไม่รู้เปลี่ยนขวดน้ำหอมเป็นขวดสีค่ะ โอ๊ย ทำไมยีบิวมันเป็นคนขี้ลืมอย่างนี้เนี่ย นี่มันไม่ใช่น้ำหอมนี่ เฮ้ย นี่ใครแกล้งยายบิวเนี่ย
อ๋อ ฉันนึกออกแล้วค่ะต้องเป็นช่างแต่งหน้าคนนั้นแน่ๆเลยอะ ใช่ค่ะมันนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ ฉันเอง แล้วชุดแต่งงานที่คุณใส่อยู่เนี่ยมันก็เป็นชุดแต่งงานของฉัน จำได้ไหมคะเบ
เบ นี่คุณรู้จักมันเหรอ
เบเขารู้จักฉันดีเลยแหละค่ะเพราะเขาเนี่ยคือแฟนเก่าของฉัน
ทำไมคุณต้องทำแบบนี้ทำไมคุณต้องทำลายชุดของฉันแล้วเอาชุดขาดๆของเธอมาให้ฉันใส่ด้วยเนี่ย
ก็เพราะว่าชุดขาดขาดที่คุณใส่อยู่เนี่ยมันมีที่มายังไงล่ะคะ โอ๊ยเบ ฉันเจ็บนะทำไมคุณไม่ปล่อยให้ฉันเข้าไปในงานแต่งอ่ะนี่มันงานแต่งของเราสองคนนะ
ไม่ใช่ งานแต่งเนี่ยมันเป็นของผมคนเดียวไม่ใช่คุณ
หมายความว่าไงอ่ะ
ก็หมายความว่าผมจะแต่งงานจริงๆไงแต่เจ้าสาวเนี่ยมันต้องไม่ใช่คุณ
ไม่นะเบคุณก็ต้องแต่งงานกับฉันสิฉันเป็นแฟนคุณนะเบ
เมื่อก่อนเคยเป็นแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าผมจะแต่งงานกับบิวไงคนที่รวยกว่าคุณเป็นร้อยเท่า
สารเลว ฉันจะบอกผู้หญิงคนนั้นว่าแกน่ะมันสารเลวแค่ไหน
เดี๋ยว
โอ๊ยเบ โอ๊ย
<laughs> <laughs> สภาพอย่างนี้เนี่ยนะ อย่าหวังไปเจอใครเลย บ้านไปซะ
เบ เบ
ที่ผู้หญิงคนนี้พูดเรื่องจริงใช่ไหมคะ ที่คุณทิ้งแฟนเก่าของคุณมาแต่งงานกับฉันอะเพราะว่าฉันรวยกว่าใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นนะบิวจริงๆแล้วที่ผมแต่งงานกับคุณเพราะว่าผมรักคุณต่างหาก
ถ้าฉันยกเงินและสมบัติของฉันทั้งหมดให้สาธารณกุศลคุณจะยังแต่งงานกับฉันอยู่ไหม
บิวนี่คุณโง่หรือเปล่าเนี่ยคุณทำแบบนี้ไม่ได้นะ
พอฉันไม่มีเงินเนี่ยคุณก็ด่าว่าฉันโง่สินะ คุณฟังฉันให้ดีๆนะ ผู้ชายแบบคุณอะ ฉันไม่เอา ยกเลิกงานแต่งวันนี้ทั้งหมดซะ
ไม่เอานะบิวอย่าทำอย่างนั้นเลยบิวก็รู้ผมรักคุณนะนะบิวนะผมรักคุณน่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยแฉเรื่องของผู้ชายคนนี้ก่อนที่ฉันจะหลวมตัวไปมากกว่านี้
บิวจ๋า
มึงยังไม่เห็นใช่ไหม หยุดซะเออเอามือชั่วช้ามาแตะตัวเพื่อนของกู
อันนี้ก่อนเลย จะไปไหนกันล่ะเพื่อน
คิดจะเป็นหนูตกถังข้าวสารอย่างนั้นเหรอ เสียใจด้วยนะอ๋อ แล้วก็จำใส่กระโหลกของแกไว้ด้วย ว่าอย่าทำให้ผู้หญิงเจ็บเพราะผู้หญิงอย่างฉันเนี่ยไม่ยอมเจ็บคนเดียวแน่นอนจำไว้
ไอ้บ้าเอ้ยกลับมาก่อนแล้วเว้ย หมดกันหรือวะอย่างเงี้ย